สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา present งานนะคะ เรื่องถังขยะจากกระดาษลังนะคะ
นี่ก็คือไม่อยากจะโม้อะนะทุกคน เปิดคลิปมาก็เท่แล้วอะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกวินตาศรีมาพันธ์เลขที่ 20 นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐพรนะคะ เลขที่ 25 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนิชาพรเจริญศรีสมจิตค่ะ เลขที่ 26 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุตาพัฒน์ค่ะ เลขที่ 30 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุริพานะคะ เลขที่ 40 ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ ในปัจจุบันนะคะมีขยะเป็นจำนวนมากนะคะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะ และทางน้ำนะคะ อีกทั้งนะคะ ในปัจจุบันนะคะยังมีโรคโควิด -19 นะคะทำให้เรานะคะต้องเว้นระยะทางสังคมมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็วัตถุประสงค์นะคะก็คือ 1. เพื่อผลิตถังขยะจากกล่องกระดาษที่มีความแข็งแรงและสวยงาม 2. เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการทิ้งขยะให้ถูกที่ 3. การนำเศษวัสดุที่เหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ 1. กล่องลัง 2. คัตเตอร์ 3. กรรไกร 4. เทปใส 5. กาวแท่ง 6. กระดาษสี 7. สติกเกอร์ตกแต่ง
ต่อไปนะคะเป็นวิธีการดำเนินงาน อันดับแรกนำกล่องลังมาตัดนะคะ แล้วก็ใช้กาวทาในส่วนที่ตัดแล้วมาประกอบกัน เสร็จแล้วใช้คัตเตอร์เจาะทำให้พอดีกับขนาดของขยะ เอากระดาษสีมาแปะตกแต่งและใช้สติกเกอร์ตกแต่งด้วยค่ะ
ผลการดำเนินงานในการจัดทำรายงานเรื่องถังขยะจากกล่องลังมีผลการดำเนินงานดังนี้นะคะ จากการทำถังขยะจากกล่องลังพบว่าสามารถใช้ทิ้งขยะได้จริง เป็นถังขยะที่น้ำหนักเบาและสวยงาม เป็นการนำเศษวัสดุที่เหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนลดประหยัดได้ในสังคมค่ะ
จบการดำเนินงานเป็นเพียงนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเบื้องหลังนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ไปชมเบื้องหลังกันเลยค่ะ
ไปดูเบื้องหลังกันทุกคน บอกเลยก่อนจะอัดได้แต่ละเทปโอ้โห เรียบร้อยไปหนึ่งแมตช์อันนี้คือโคตรฮาอยู่ๆน้องก็เดินขึ้นมาแล้วถามว่า เปิดแอร์ทำไม ไม่เชื่อไปดู
เปิดแอร์ทำไม
ที่เคยคิด
ก็คือยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนตลกมากน้องแบบตะโกนมาชวนกินขนม
ใช้มาทำให้เกิดประโยชน์
แล้วดูสภาพหน้าแต่ละคนไม่ไหวละ
No! God, please, no! No!
กว่าจะอัดได้แต่ละเทปก็คือมีอุปสรรคมากมาย แต่ทุกคนก็สู้ชีวิตไปด้วยกัน ก็ขอบคุณทุกคนที่สู้ชีวิตไปด้วยกัน ขอจบการ present งาน IS ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะแต่ว่าก่อนไปเราไม่คารูปนี้ไว้หรอก เรามีคลิปแหละ
ได้กินแล้ว
ตั้งใจอัดคลิปมาครึ่งชั่วโมงเพื่อมานั่งกินพิซซ่านะจ๊ะ ฮั่นแน่ แต่จริงๆคลิปยังไม่จบหรอก เราลืมอะไรไปหรือเปล่า อ่ะล้อเล่นนะเพื่อน love จริงๆอ่ะคือแบบอยากใส่มึงไปในคลิปด้วยไง จะได้ไม่มาแบบน้อยจงน้อยใจว่าเออทำไมไม่มีคุณในคลิปอะไรอย่างงี้ แต่ที่จริงแล้วมึงอ่ะไปขี้ที่ใต้เอ้ยไปแข่งที่ใต้นะทุกเพื่อนขอให้ การแข่งขันชนะเลิศเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยนะทุกคนขอเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออถูกแล้วนะเพื่อนนะ